ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้นะครับนูบเนี่ยจะตกลาวาตายกดด้วยนะกดไลค์นะ กดด้วยนะยังไม่อยากตายนะกดเถอะนะนะนะ โอ้คุณผู้ชมผมรอดแล้วครับคุณผู้ชมขอบคุณที่กดไลค์นะครับทุกคน เอ้ยปะโถเอ้ยนู่นก็ไม่มีนี่ก็ไม่มีโอ้อะไรกันครับเนี่ยโอ้ยเฮ้ยเป็นไรลุงสมิธเป็นไรฮะลุงสมิธเป็นไรอ๋อเปล่าหรอกพอดีว่าลุงเนี่ยต้องใช้แร่ในการทำดาบนะอ่ะดาบเนี่ยลุงอ๋อใช่แต่ต้องทำมากกว่านี้นะดูดิลุงก็ไม่ค่อยมีแร่นะเห็นไหมโอ้โหเนี่ยมีแร่เพียงแร่นึงทำไมลุงไม่ซื้อแร่จะต่างเมืองลุงก็จริงของหลานนะแต่ว่าลุงเนี่ยต้องการแบบแร่เดี๋ยวนี้นะลุงหลานช่วยไปขุดให้ลุงได้ไหม คือผมไม่ว่านะลุงพอดีผมต้องไปทำอย่างอื่นมาลุงนานะคำขอจากลุงนานะ เอาไงเนี่ย แล้วผมจะได้อะไรอ่ะ ก็เดี๋ยวลุงจะสร้างอาวุธสุดเทพไปกับร้านโอ้ยโอเคผมถ้าลุงจะสร้างให้ผมและลุงสมิธลุงทำให้ผมเลยเด็ดขาดเดี๋ยวผมไม่ดูนะ อ๋อได้นะลุงจะเอาสร้างแบบเทพๆนะเดี๋ยวลุงขอทำงานเสร็จก่อนนะได้ครับลุงแม่ได้อาวุธสุดเทพจากลุงสมิธเอาล่ะแล้วจะให้ผมไปขุดที่ไหน ลองไปหาเหมืองแล้วขุดดูสิเพื่อจะมีนะอ๋อจริงอ่ะลุงแถวนี้มันไม่ค่อยมีเหมืองเลยลุงนะคือมันไม่ไปแต่ที่อื่นหมดแล้วอะลุงโอ้ยไปหาสักทีถึงไปเช่าไปซื้อได้มาไปซื้อเหมืองมาขุดเองมันยากตรงไหนให้หลานชาย ใช่ถ้าเดี๋ยวนี้เหมืองมันหายากเราก็ต้องไปซื้อเองสิง่ายเยอะขอบคุณมากเลยลุงสมิธอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ก็รีบนะช่วงนี้ลุงต้องทำงานนะได้ครับลุงเพื่อของขวัญของลุงสมิธที่ทำให้เราอุดเสียของเรา เอาล่ะงั้นผมบอกกันลุงสมิธนะอ๋อเดี๋ยวนะใช้รถตามสบายนะรถเหรอฮะ ลุงสมิธมีรถด้วยเหรอโอ้แน่นอนนะลุงเนี่ยมีรถทุกแบบนะแต่ว่าช่วงนี้ลุงรีบหน่อยอาจจะเป็นรถแบบกากๆนะเฮ้ยรถลุงสมิธเหรอขอบุญตายเถอะ What เดี๋ยวลุงเดี๋ยวก่อนนั่นอะไรลุงนะอ๋อรถสมัยเด็กของฉันเนี่ยนะมันขับเร็วไหมล่ะ รถสมัยเด็กนี่ลุงโตจะ โตเป็น <laughs> ลุงนะลุงน่าใช้ได้นะเหรอลุงอันนี้ก็เกะกะจังเลย มันใช้ได้จริงไหมเนี่ยรถเนี่ย อ้าวไม่เป็นไรเพื่อเป็นการลองของ โอ้โห เนี่ย โอ้ยเร็วโอ้เร็วโอ้ย นั่นเหมือนที่ซื้อใช่ไหมโหเงี้ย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  ฟิวโอ้ โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยเร็วทันใจเหลือเกินโอ้โห โอ้โหเร็วจริงๆเลย รถลุงสมิธนี่มันสุดยอดจริงเลยข้าขอเรียกว่ารถเด็กแว้นแล้วกันนะรถเด็กงั้นๆสมัยเด็กๆปั่นจักรยานอย่างนี้ต้องปั่นรถถีบเด็กโอ้โหรถถีบรถถีบเลือกงานเลยนะเอาล่ะหน้าตาคุ้นๆเฮ้ย นี่มันนูบเพื่อนเราดีกว่า ว่าไงเพื่อนเอาว่ายังไงนูบโอ้โหเฮ้ยนี่นายขายเหมืองด้วยเหรอแน่นอนนะฉันเพิ่งเห็นเหมือนเมื่อเช้านะคือมันรู้สึกว่าเขาให้ฟรีมาฉันก็เลยเอามาอยู่นะเฮ้ยให้ฟรีเหรอเฮ้ย งั้นขอเข้าแล้วกันนะเดี๋ยวก่อนเจ้าโตมาเตสต็อปโอ้โหมาทุกภาษาเลย ต้องการอะไร ฉันต้องการแร่เพชร1 เม็ดถ้านายขุดได้กับฉันฉันจะให้สิ่งของกับนายโอเคไหมโอ้ยเพชร1 เม็ดเหรอแต่ว่าเฮ้ยนุ๊บทานน้องขอนุ๊บไหนๆแล้วก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนนะ เพื่อนกันมาก่อนเราเป็นเพื่อนกันทุกวันไม่ใช่เหรอเออใช่ไหนๆที่เราเป็นเพื่อนกันเนี่ยนุ๊บนะฉันขอใช้เหมืองในฐานะเพื่อนได้ปะนี่ก็ถามในราคาเพื่อนละไม่เคยจะใช้เงินเลยเออเนี่ยเออนั่นนี่คือจำเป็นมากๆเลยนะคือต้องเอาขุดเอาแร่พวกนี้ไปให้กับลุงสมิธฮะลุงสมิธเหรอเออโอเคโอเคช่วยนะแต่ว่าขอเสนอให้นายให้เพชร1 เม็ดกับฉันนะฉันจะให้ pickaxe สุดเทพกับนาย pickaxe สุดเทพเหรอโอ้ยได้รูปจะเอาแร่เพชรมาให้นายนู่นนะอ่ะเดี๋ยวเคต้องรีบขุดเกิดนี่เอาไปให้ลุงสมิธเลยถ้าไม่ให้แล้วก็นะลุงคงแบบ นั่งร้องไห้แล้วโทรแบบโอ้โหโอ้เนี่ยแหละตู้ไหนเงี้ยคงมีเสียงแน่ๆเลยเฮ้ย เอาละแร่จ๋าพี่มาแล้ว และเฮ้ยเป็นไงเหมืองเพื่อนนะ ใช้ของฟรีเนี่ยไม่ต้องแทบต้องเสียตังค์นะเฮ้ย เอาละไหนฮึบฮึบฮึบ ชึบชึบชึบแม่ เฮ้ยมีแร่ไหมโอ้ยแร่เนี่ยขุดหมดเลย ไม่รู้เลยครับตอนนี้คือทุกอย่างมีก็เอาหมดอะ มีไหมเนี่ยฮะโอ้โหนุ๊บผมได้ไปเหมืองฟรีๆแล้วครับเพื่อน ไม่มีอะไรแบบให้เราเลยนะถามจริง ชีวิตนี้มันช่างโหดร้าย แต่ไม่เป็นไร ถือว่าเราถือว่าเพื่อนมาแล้วก็ต้องใช้คุ้มค่าทุกอันทุกอันที่ต้องขุดหมดเลย อย่าให้เหลือไม่ได้ขาดนะอย่าเหลือได้ขาดของฟรีใช้คุ้มนะเป็นไงเพื่อนรักสุดๆเลย หล่อเท่จริงเลย เอาละทีนี้ แร่นี้ก็เอาให้ลุงสมิธนะเฮ้ย เหมือนแร่เพชรแล้วเนี่ยอ้าวแร่สีฟ้าเฮ้ย กดหน่อยแล้วกันนะ คนน้อยคนน้อยอุ้ย แร่อยู่ไงเนี่ยแต่มืดอะมืดอะอยู่หน่อยนุ๊บ เพื่อนคงไม่ด่าเราใช่ไหมเพื่อน ไม่ด่าพ่อมึงโอ้ยอย่าด่าอย่าใช้คำหยาบคายสินุ๊บเฮ้ยรีบขุดรีบขุดไปโอเคเลยเพื่อนรีบขุดอย่างรวดเร็วเลยหมดเอาเจ้าหมดเหมืองนะ แล้วแต่เถอะเหมือนไงก็ได้เหมือนฟรี โอเคอุ้ยแร่เยอะเกินจังหวะนี้ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ต้องเก็บให้หมด copper อะไร <laughs> อะไรหมดไอ้ส้มเก็บหมดเลย ทุกอย่างของเราที่นี่ของเราเก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมดให้หมดให้หมดจดเลย โอเคครับผมเก็บแล้วปึ๊บปึ๊บ แร่เยอะโอเค เฮ้ยเห็นนะเฮ้ย อันไหนคือเพชรเนี่ยเฮ้ยอันนี้เปล่าใช่ไหมเนี่ยอันนี้ อันไหนเพชรนะเฮ้ย ถ้าใครรู้ว่าไหนเป็นเพชรนะครับกดไลค์ให้ผมหน่อยครับว่า1ไลค์เฮ้ยคุยใครเนี่ยใช่เลยเนี่ยเราต้องเอาเพชรโอเค ฮึบ ใช่ด้วยนี่ไงเพชรนี่ของจริงนะกดไลค์นะ โอเคทีนี้เราก็ได้เวลาเอาเพชรไปกันนูบแล้ว ทำฟรีมันก็ดีกว่าเนี่ยไม่ใช่สิเหมืองฟรีฟรีแม่เอาซะคุ้มเลยโอ้โหนึกว่าแบบจ่ายเงินเป็นแบบหลายพันเพื่อเอาเหมืองนี้ ไหนนะแม่ของฟรีนี้เองเนี่ย เอาละหมดเกลี้ยงทุกอย่างทุกต่างโอ้โหแร่เยอะมาก เพชรก็เริ่มพังเลยฮะโอเคไปเลยเอาเพชรไปแลกกับนูดีกว่า เฮ้ยนูไปดูฮะว่ายังไงเพื่อนนี่ไงเพชรของนายว้าวของมากเพื่อนนะในกล่องนี่เพื่อนโอ้ยไหนเนี่ย อู้ pickaxe สุดเทพโอ้ยเนี่ย โอ้ย enchant ระดับวีเลยเนี่ยโอ้โคตรเท่เลยอะพี่เอาจากไหนมาเนี่ยดูไหมอ๋อพอดีว่าฉันไปซื้อมาจากไอ้คนเจ้าของเมืองนี่แหละอ๋อเจ้าของเมืองนี่เหรอเยี่ยมเลยเอาละขอฝากเพชรกันนะ อะไรเลยเพื่อนนะโอ้โหเพชร1 เม็ดขอบคุณครับไม่เป็นไรนะพอดี มันจะมีเหมือนอื่นป่ะพอดีว่าพอดีฉันต้องใช้แร่มากกว่านี้ มากกว่านี้เหรอรู้สึกว่าทางขวาฉันจะมีนะทางขวาเหรอเฮ้ยเป็นใครนะแต่ของมากนะไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเยี่ยมเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยนี่มันสอชมเฮ้ยสมชายว่าไง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับไม่ได้เจอนานยังเกลียดเสียงเดิมเลยทำไมเกลียดเสียงฉันเหรอ ก็ไม่ได้เกลียดนะแต่ว่าสำเนียงการพูดของนายเนี่ยเฮ้ยเอานี่คืออะไรเนี่ยนุนี่คืออะไรสมชายนี่น่ะเหรอนี่คือเหมืองไงไม่เคยอ่านไม่ออกหรือไงอ่ะหรือมันคือเหมืองใครมาดัน เฮ้ยไอ้ลามะโถ่เอ้ย แล้วเหมืองนี่ขายยังไงอ่ะเหมืองเนี่ยฉันต้องการให้นายตามหาแร่อันนึงน่ะโอเคไม่จ่ายได้ราคาแต่ราคาแร่มีมูลค่าใช่ไหมใช่แล้ว โอ้ยเกลียดเสียงเหลือเกิน ต้องการแร่อะไรต้องการแร่ยูเรเนียมอ่ะเฮ้ยเสียง ปล่อยมันไปเถอะหน้านะโอเค ยูเรเนียมเหรอแร่เขียวๆใช่ปะใช่แล้ว โอเคได้เลยจะหายเจอเลย คนอื่นขอตาอันหนึ่งมือตื้อ ยูเรเนียมให้สมชายเหรอเอ้เหมืองนี้ก็พอมีราคาแต่ทำไมไม่มีแร่วะเฮ้ย โอ้ไม่มีแร่เลย เหมืองปอบอ้าว ยูเรเนียมแต่ดูให้ครบก่อน ดูให้ครบก่อน เอาจริงดินี่เหมืองเนี่ยมีมูลค่ามากเลยมันมีแค่นี้แหละโอ้โห ไวเกิน โคตรไวอ่ะ เฮ้ย ไวจริงไวจริง ไวจริงเรื่องปิ้งย่างไม่ใช่แล้วไม่ใช่เรื่องปิ้งย่าง มันไม่มีอะไรแค่นี้ เอาละถ้าขุดตรงยูเรเนียมผมจะมี ทางไปเหมืองนะโอเคเก็บไปต่อจ้า จึ๊บจึ๊บจึ๊บขึ้นมาแล้วไหนสิ ยูเรเนียมเอ้ย คุณดูเนี่ย อ่ะเฮ้ยขุดไม่ได้โถเอ้ยพลาดเลยแต่น้อยมันก็เอ้ยมันไม่ได้บอกจำนวนนี่หว่างั้นเดี๋ยวจะต้อง ค่อยเอาแร่ให้ดีกว่านี้มาขุดกันนะ โอเค งั้นเดี๋ยวค่อยบอกเลยว่าเอ้ยเราเจอแร่ยูเรเนียมนะแต่ว่าเราขุดไม่ได้ โอเคหาทางขึ้นก่อนโอเคขึ้นแล้ว เอาล่ะทีนี้ลงไปข้างล่างไม่มีอะไรเอ่ยฮัลโหลครับข้างล่างผมมาเยือนแล้ว มีอะไรให้ผมเปล่าเอ่ยหุยเหล็กข้างล่างแร่เยอะมาก ขุดขุดอย่างเร็วอย่างเร็วอย่างเร็วหุยไม่ใช่เพชรโอ้โหนึกว่าเพชรตกใจ ถ้าเป็นเพชรจะดีมากๆเลยเนี่ย เอ้ยโอ้โหแร่เยอะเกิน นี่มันเพชรแอคเทพเจ้าวะเนี่ยไอ้นุให้มาโอ้โหขุดทีเดียวที่โลกแตกเลย <laughs> เสียงอะไร เสียงอะไรแปลกๆน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว โอเค นี่แร่อีก โอ้แร่เยอะมากแร่เยอะจริงๆของก็เยอะจริงของก็เยอะจริงของก็เยอะจริงของเยอะจริง อู้ เฮ้ยข้างล่างได้ป่ะนะเฮ้ย เฮ้ย แร่น่าสนใจ เฮ้ยน้ำมันเพชร น้ำมันเพชร โอเคหาทางลงนิดนึง อึบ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 เอ้ยโอ้ยโอ้ยล่วงอุ้ยโอเคยังโอเคอยู่โอเคอยู่ เอาละหุย ประเพชรมหาศาลนี่หมดแล้ว โอเคมีไหมตรงนี้ฮะ ไม่จะมีมั้ง โอเคซ้ายขวาเพชรไม่มีโอเคตรงนี้เพชรที่หนึ่งเอาละนะ ได้เวลาจีหอยไม่ใช่ขุดเพชรอุ้ย หนึ่งครั้งได้หกไปเหรอเฮ้ยมันบวกฟอร์จูนนี่ว่าหนึ่งโอ้โหขุดทีเดียวเละตุ้ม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  โอ้โหโอ้โหโอ้ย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 ประโอ้โห โอ้โห ดวงดีเกิน ดวงดีจริงๆเลยเดี๋ยวนี้เรา เดี๋ยว ขุดให้หมดขุดหมดโถ่เอ้ยแต่ว่านะ ภารกิจนี้มันคือที่ยูเรเนียม เอาไงเนี่ยเฮ้ยอ๋อมียูเรเนียมอยู่โอเคเมื่อเราเอาไปไม่ได้อ่ะเราไปดูดีกว่าเผื่อจะมีอะไรอยู่ข้างหน้าเรา มีเพชรป่ะครับไม่มีเลยโถเอ้ย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นไปทำโต๊ะคราฟดีกว่าจะได้ทำขวานตัดไม้เอ้ยมันก็ต้องทำไม้แล้วก็เอาเพชรที่ขุดดีกว่านี้ อันนี้ดีๆนะ ไม่รู้เลยแฮะโถเอ้ยเพชรน่าจะขุดได้เนี่ย โอเคต้องลองดูเดี๋ยวกลับมาแป๊บหนึ่ง เอาล่ะสมชายเราก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปทำให้รอแป๊บนึง มันต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่ง ไหนอยู่ในของฉันนะ รอไว้กันสมชายนะโอเคได้เลยอ่ะไม่รีบไม่รีบโอเคนี่แหละคนดีที่ไม่รีบเอาของโอเคต้นไม้จ๋าพี่มาแล้วปึ๊บ ตัดไปตัดไป สัก 2-3 อันสัก 2-3 ต้นนี่2 อันเพราะว่า เนี่ยตัดมาตัดไม้ละโถ่เอ้ยจะเป็นเศรษฐีแท้เลยโอ้โถเอ้ยเอาละแร่เท่านี้น่าจะเพียงพอนะ ยิ่งใช้เพชรเนี่ยยิ่งง่ายเลย โอ้จุ๊บปุ๊บเจ็บนิดหน่อย โอเคต่อไปก็คือทำกองครับแล้วก็ทำ เตาเผาตึ โอเคเผาสัก3 อันพอ อะไรที่คุณยูเรเนียมได้บ้างนะ ตีนอลูมิเนียมอะดาเมนเทียมเหรอ อะดาเมนเทียมน่าสนใจ ไหนโอ้สีฟ้า เอา lead นะ lead โอเค lead ด้วย1 2 3มาต่อไปก็คือแร่เพชรนะ โอเคคุณ2 อัน อึบอึบ อึบโอเคต่อไปมาแพ็ก lead 6 4.5ไม่พอ เพชรละกันนะฮึบ เสียงอะไรโอเคเอาละสุดท้ายเดี๋ยวให้นันยูเรเนียมได้เลยอ่ะ นะไหนขอยูเรเนียมหน่อย มันถูกไหมนะ พี่กูได้แล้วครับนี่ผมเนี่ย อะดาเมนเทียมกูขุดได้หู อะดาเมนเทียม ไหนขอจะนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่แน่ยูเรเนียม5 อันถึงจะเสียหนึ่งนะฉันเถอะโอเค ได้ยูเรเนียมมาแล้วนะเดี๋ยวมีบริการเผาให้กับสมชายนะบริการเผาด้วยนะครับ ได้เลยอ่ะเผาฉันด้วยนะได้เลยสมชายชื่อมัน <laughs> โอเค5 อัน ยูเรเนียม ingot ของมีราคาหลายบาทแล้วเนี่ย โอเคเอาล่ะเรียบร้อยนะโอ้โหขอบคุณมากนะน้องเอิร์ธน่ะน้องเอิร์ธบ้าอะไรฮะพูดดีๆเอิร์ธน่ะโอเคเอิร์ธก็เอิร์ธอ่ะแล้วไม่เหมือนปะเมืองเหรอตรงไปทางซ้ายหรือซ้าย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  อะไรซ้าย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 คือหมุนซ้ายเหรอไม่ใช่หมุนซ้ายโง่โอเคได้อ่ะโอเคนั่นไหนอ่ะก็เลี้ยวตรงไปเลี้ยวซ้ายโอเคตรงไปเลี้ยวซ้ายได้โถ่เอ้ย เอ้ยโอเค จะไปไหนอะเพื่อนอ๋อเหรอฉันจะไปเหมืองฉันรู้สึกว่ามีคนซื้อไปสึกชื่อจอนนงจอนฮะ เอาจริงดิใช่ น้องนายเดินทางซ้ายเผื่อเขาแบบว่าทำเหมืองอยู่ อย่างนี้นี่เอง ละเดี๋ยวต้องขับรถของน่ารักของเราไป โอ้โหปุ๊บปุ๊บเอ้ยโถยขึ้นไม่ได้อีก ขึ้นไม่ได้อีกโถเอ้ย อีแหวนหัวก็ได้อี เอาละเฮ้ย นั่นมันเหมืองเพชรปะหน้าเฮ้ย ใช่เหรอเอาเฮ้ย จอนนี่ อะเจ้านายสวัสดีฮะเอ้ยจะว่าไงเฮ้ย แล้วจอนนี่ทำอะไรที่นี่อ่ะพอดีว่าผมมาเปิดเหมืองเพชรเล่นๆนะฮะ นี่คือเปิดเล่นๆเหรอตอนนี้ ใช่นะฮะ โอเคจอนนี่เข้าใจอยู่ว่านายรวยแต่ว่ามันก็เกินไปบางที <laughs> ก็ผมจะเปิดเล่นๆนี่ฮะอยากให้คนแบบได้จับเพชรบ้านนี่ฮะ งั้นขอได้ป่ะ เอ๊ะเจ้านายจะเอาเหรอครับ หมายความว่าจะเอาอ๋อผมหมายถึงว่าจะเอาเหมืองเพชรนะฮะอ๋อนึกว่าเอาอะไร ตกใจหมดเลยเจ้านี่นะ <laughs> ฮะผม งั้นเจ้านายใช้เต็มที่นะฮะขอมาเจ้านี่เอาละเฮ้ยเพชรตัวเนี้ยว้าว แต่ให้ขนาดนี้แล้วก็นะนอกจากลุงสมิธจะได้แร่ไปทำเพชรทำดาบแล้วเนี่ยเราก็ยัง ก้อนหนึ่ง บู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  จังหวะนี้โอ้โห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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ของจริงของจริง โอ้โห อะไร ผุนเข้าตัวเยอะเลย ฮึบ นี่แน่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 โอ้ย โอ้เดี๋ยวนะเท่านี้น่าจะพอเลย โอ้ยตอนนี้มันเยอะเกินไปจอนนี่ โอ้ย เยอะจริงโอ้โห โอ้ยเอาไงเนี่ยโอ้โหคันนี้พอเนี่ย เอาเท่าไหร่ก็ตามใจเลยฮะเจ้านายฮะโอ้โหงั้นเหรอพอดีพอละให้คนอื่นบ้างเราจะไม่โลภมากเกินไปนะตอนนี้นะครับผมเจ้านายก็ไปประกาศทางว่ามีเผิงไม่มีเหมือนให้ขุดฟรีฮะอ่านได้เลยเจ้านี่ ถือว่าไปดีๆเนี่ยเอาละขอบมากเลยนะ ไม่ <laughs> เป็นไรฮะเจ้านายฮะ เดี๋ยวกลับก่อนนะเฮ้ยเป็นไงตอนนี้รถเท่เปล่าว้าวเท่มากๆฮะเจ้านายฮะเป็นไงใครๆก็ว่ารถเราเท่นะโอ้โหรถลุงสมิธเอาล่ะ โอเคเจ้านี่กลับมานะ ไปหาเจ้านายฮะบ๊ายบายโอเคได้เวลากลับให้ลุงสมิธแล้วงั้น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 